สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอชุดนี้ครูจะมาสอนถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ สำหรับเสื้อตัวที่ครูโชว์นะคะ ครูได้นำดอกที่ได้สอนไปวิดีโอชุดก่อนๆนะคะ เป็นดอกตัวนี้ มาต่อเป็นเสื้อนะคะ เราจะต่อโดยวิธีต่อดอกนะคะ อ่า ดอกนี้ครูได้สอนไปแล้ว ทีนี้ครูจะสอนวิธีต่อดอก ดอกแรกเราก็ต้องทำให้เป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อน พอดอกที่สองนะคะ ดอกที่เราจะต่อ เราก็ต้องเราเราถักให้สมบูรณ์ไม่ได้นะคะ เพราะไม่งั้นเราจะต่อดอกไม่ได้ เราก็ถักให้มันสมบูรณ์มาแค่ข้างหนึ่งก่อนนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต่อกันละ ครูก็ถักให้สมบูรณ์มาข้างหนึ่งนะคะ ข้างครึ่งนะ เพราะว่ามันจะจบอยู่ที่ตรงนี้ ดอกมันจะจบอยู่ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ถักมาอีกครึ่งดอก แล้วก็อีกหนึ่ง ถักมาอีกครึ่งหนึ่งของด้านข้าง แล้วก็อีกด้านข้างด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ จะเริ่มต่อตรงจากมุมตรงนี้ มุมที่เป็นตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มต่อโดยมุมตรงนี้นะคะ กับมุมตรงนี้ เราจะต่อด้านเดียวก่อน โซ่สองนะคะ อ่า แล้วหยิบไอ้ตัวที่เราจะต่อมา เริ่มจากตรงนี้ โซ่สองค่ะ แล้วก็ลงมาตรงนี้โซ่สองค่ะ จะเห็นโซ่ตรงนี้นะคะ แทงเข้าไปเลย คราวนี้มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องแทงลงนี้นะ โซ่อีกสองสลับมานี้ อันนี้มันมีห่วงให้ลงอยู่แล้ว มีช่องให้ลงอยู่แล้ว โซ่สอง อันนี้ต้องลงนี้นะคะ ตรงช่องนี้ อ่าถ้าเป็นข้างนี้มันก็จะมีช่องให้ลงอยู่แล้ว เพราะมันเป็นดอกที่สมบูรณ์แล้ว โซ่สองนะคะอ่าทีนี้มาดูอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ลงช่องกลางนี้นะให้เราลงช่องนี้ โซ่สองนะคะ ลงช่องนี้ อันนี้ให้เราลงช่องนี้ โซ่สอง ลงนี้แล้วนะคะ พอมาตรงนี้อันนี้ไม่ลงนะคะข้ามอันนี้ ต่อเสร็จแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือต่อด้านเดียว ต่อไปจะเป็นการต่อมากกว่าหนึ่งด้านนะคะ อ่า อันนี้ครูต่อหนึ่งด้านให้ดูแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อสองด้านคือด้านนี้กับด้านนี้นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ หยิบไอ้ตัวที่จะต่อมา เราจะเราจะเริ่มต่อจากตรงนี้ อ่า แทงลงไป พันควักขึ้นมานะคะ โซ่สอง อยู่ตรงนี้ แทงลงมาตรงนี้ก่อนนะ ตรงช่องนี้นะคะ โซ่สอง อันนี้ให้ลงตรงนี้ ถ้าเป็นด้านนี้เราจะมีช่องให้ลงอยู่แล้วนะ ลงตามช่องนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นด้านนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ ช่องนี้เราจะลง พอมาช่องนี้ ช่องนี้เราจะไม่ลงตรงนี้นะ เราจะลงตรงนี้ อันนี้ลงช่องนี้ ตรงนี้นะคะ เราลงด้านนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นด้านนี้ เราก็ลงเหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าเป็นด้านนี้มันจะมีช่องให้เราลงอยู่แล้ว อันนี้ลงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ต่อด้านที่หนึ่ง อันนี้ก็ต่อด้านที่สอง แล้วก็ถักด้านที่มันยังไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ซะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า ครูต่อให้ดูทั้งสองอย่างแล้วนะ ทั้งด้านเดียวแล้วก็ สองด้าน อ่า มากกว่าหนึ่งด้าน สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เราเอ่อต่อดอกโดยวัดความยาวจากไหล่ด้านหนึ่ง ไปจนถึงไหล่อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้หมายถึงความความกว้างความกว้างของตัวเสื้อนะคะ วัดจากไหล่ด้านหนึ่งของเราไปถึงไหล่อีกด้านหนึ่งนะคะ ความยาวความยาวก็ตามต้องการว่าเราอยากจะได้ความยาวเท่าไหร่นะคะเป็นความยาวระดับสะโพกหรือเลยสะโพกมาหน่อยก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ให้เราต่อดอกทำอย่างนี้ออกมาสองชิ้น หลังจากที่เราทำได้สองชิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนต่อมาให้เราถักดอกขึ้นมาข้างละหนึ่งดอก แบบนี้นะคะ ให้เราถักดอกขึ้นมาข้างละหนึ่งดอก ทั้งสองชิ้นเลยนะ ชิ้นแรกที่เราถักดอกข้างละหนึ่งดอกเนี่ยนะคะ ชิ้นแรกให้เราถักปกติอย่างนี้ คือต่อต่อด้านเดียวนะคะ ต่อด้านเดียวอย่างนี้ แต่ชิ้นที่สองชิ้นหลังนี้เราจะไม่ต่อด้านเดียวอย่างนี้นะคะ เราจะต่อสองด้าน โดยด้านแรกเราจะต่อข้างนี้ ด้านที่สองเราจะต่อเชื่อมตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวครูถักให้ดูนะ ชิ้นนี้เราเชื่อมปกติแล้วนะคะ อ่า ต่อไปชิ้นที่สองเราจะเชื่อมสองด้าน โซ่สองนะคะ ดึงตัวนี้มา โซ่สองลงตรงนี้ โซ่สอง ลงตรงนี้ ลงช่องนี้นะคะ ถึงตรงนี้อย่าลืมอย่าลงช่องนี้สลับต้องข้ามนะข้ามมานี่นะ แต่ช่องตรงนี้มันจะมีช่องให้ลงอยู่แล้วที่เป็นโซ่นะคะ อันนี้ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ พอต่อแล้วจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาอยู่อยู่ตรงนี้ละ เพราะว่ามันเลยที่ต่อแล้วนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ละ อ่าทีนี้เราก็ถักวนมาตรงนี้ ข้างที่เหลือเนี่ยนะคะ มันยังไม่สมบูรณ์ทำให้มันสมบูรณ์ อย่าลืมนะว่าดอกที่ต่อเนี่ยจะต้องเอ่อเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าถ้าเป็นดอกที่สมบูรณ์แล้วมันจะต่อไม่ได้นะคะ อย่างที่ครูได้สอนไปแล้ว อ่าเราก็มาไล่ตรงนี้ให้เรียบร้อย เฉพาะด้านข้างนะคะเพราะอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะต่อ อ่าพอถึงตรงนี้แล้วเราก็หาอีกข้างหนึ่งมา ที่เราต่อทิ้งไว้แล้วนี่เราก็เอาข้างนี้มานะคะ โซ่สอง เชื่อมนี้ ถักส่วนที่เหลือให้ครบนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ก็จะเชื่อมกันละ นะคะ เมื่อเราเชื่อมช่วงไหล่เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้สายวัด หรือถ้าใครไม่มีสายวัดให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดจากไหล่มาถึง ความยาวเป็นความยาวของรอบวงวงแขนเราอะนะคะว่า รอบวงแขนเราอะยาวเท่าไหร่ให้เราวัดมาแล้วทำเครื่องหมายไว้นะคะปกติแล้วรอบวงแขนจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบนะคะถ้าใครอวบๆหน่อยก็อาจจะเป็นยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่อันนี้วัดของใครของมันนะคะ เอ่อพอเราวัดได้เอ่อ รอบวงความยาวของวงแขนเราแล้วให้เราทำเครื่องหมายไว้แล้วให้เราถัก นะคะต่อดอก สมมุติของครูจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะครูก็จะทำเครื่องหมายไว้แล้วก็ให้ถักต่อดอกเพิ่มมาหนึ่งแถว นะคะให้ถักต่อดอกเพิ่มมาหนึ่งแถว อันนี้คือลักษณะของการถักต่อดอกเพิ่มมาหนึ่งแถวนะคะความยาวเท่ากับรอบวงแขนของเรานะคะทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้ จะได้แบบนี้ ถักเพิ่มมาอีกหนึ่งแถว ถามว่าเพิ่มจากตรงไหนเพิ่มจากตรงนี้นะคะเพิ่มจากตรงนี้ ด้านนี้ นะคะเพิ่มสองข้างนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน